การครองชีวิตอยู่ในโลก บางครั้งคนเราจำต้องใช้ความอดทนเป็นกำลัง บางครั้งก็เกือบจะยับยั้งชั่งใจตัวเองเอาไว้ไม่อยู่ เพราะเรื่อง ทางโลกเข้ามากระทบ แต่ถ้าเรามีธรรมะ ก็จะช่วยให้รอดพ้นมาจาก ภัยอันตรายได้ ย่อมยังความสุขให้แก่ผู้ปฏิบัติอย่างหาประมาณมิได้ ความชั่วร้ายทั้งหลาย ย่อมพ่ายแพ้แก่ธรรมะ คนอื่นจะก่อความชั่วร้ายให้แก่เรา มีการนินทาว่าร้ายเป็นต้น แต่เรามีธรรมะอยู่ในใจ รู้ซึ้งถึงธรรมะแล้วมีจิตใจปกติ ความชั่วร้ายเหล่านั้น ก็ไม่เกิดขึ้นแก่เรา จึงมีสุภาษิตบทหนึ่งว่า ธรรมะย่อมชนะอธรรมเสมอ ฉันใดก็ฉันนั้น ในทางหลักพุทธศาสนา ท่านว่าความทุกข์ทั้งหลายเกิดมาจากเหตุ มีเหตุเป็นแดนเกิด สาเหตุของความทุกข์นั้น ก็คือความปรารถนาของคนเรา ถ้าจะเรียกตามศัพท์ในทางศาสนาก็เรียกว่าตัณหา ความอยาก แต่จะเรียกแบบง่ายๆสำหรับ ให้คนเราเข้าใจก็คือ ความปรารถนา ความปรารถนาของคนเราไม่มีที่สิ้นสุด จนเป็นเหตุให้ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ก็เพราะความปรารถนา หรือว่าตัณหา จริงอยู่คนเราจะต้องดำรงอยู่ด้วยความหวังครับท่านผู้ฟัง หรือความปรารถนา แต่ความปรารถนาของคนเรานั้น มีขนาดไม่เท่ากัน คนมีฐานะร่ำรวยก็มีความปรารถนาในสิ่งที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อให้สมกับฐานะของตน คนมีฐานะยากจนก็มีความปรารถนาในสิ่งที่ พอประมาณกับฐานะของตน ความปรารถนานั้น ก็จึงเกิดสร้างให้เกิดความทุกข์ได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะคนมั่งมีและยากจน คนเราที่เคยบ่นกันทุกๆวันว่า ทุกข์ทุกข์ ก็เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เป็นไปตามความปรารถนา อยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ก็ไม่ได้ดังใจหวัง ใจก็เลยเป็นทุกข์ สร้างความทุกข์ให้แก่ตัวเอง บางครั้ง ได้มาแล้วนานไปเกินเบื่อหน่าย ตั้งความปรารถนาต่อไปอีก อยากจะให้ดียิ่งขึ้นไปกว่านั้นคิดไปคิดมา ก็เป็นเหตุทุกข์อย่างหนึ่งครับท่านผู้ฟังเพราะความปรารถนาของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นแล้ว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า ผู้ค้นพบทางแห่งความดับทุกข์ ได้ดับเหตุแห่งความทุกข์และบรรลุถึงบรมสุข ด้วยการดับเสียซึ่งตัณหา แต่คนธรรมดาสามัญอย่างเราผู้รับชมรับฟัง จะดับตัณหาให้เด็ดขาดย่อมเป็นไปได้ยากครับ แต่ในที่นี้ผมก็อยากให้ทุกคนนั้น ใช้คำว่าลดลง เช่นบางคนมีความทะเยอทะยานอยากจนเกินฐานะ อยากมีนู่นอยากมีนี่ ก็ต้องลดลงให้เข้ากับ หลักมัตตัญญุตาสร้างความสุขให้เกิดขึ้นแทนความทุกข์นั่นเอง คนเราจะต้องมีการฝึกให้รู้จัก ตั้งแต่การลดความเห็นแก่ตัวลงครับ เพราะความทุกข์เกิดมาจาก ความเห็นแก่ตัวเป็นอันดับแรกครับท่านผู้ฟัง เราพยายามฝึกตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆไป ผมขอยกตัวอย่างเช่น สมมติว่า เรากำลังจะไปดูหนังดูละคร เกิดฝนตกลงมาเป็นอุปสรรค เราก็รู้สึกเกลียดชังฝนเหลือประมาณ จนมีความทุกข์เกิดขึ้นในใจ แต่ ถ้าเราคิดให้กว้างออกไปอีกว่า พวกชาวนาชาวสวนจำนวนหมื่นจำนวนแสน กำลังต้องการฝนเพื่อทำนา ถ้าฝนไม่ตก เขาก็ต้องเดือดร้อน เราเองก็ต้องเดือดร้อน ประเทศชาติก็ต้องเดือดร้อน เราลดความเห็นแก่ตัว ของเราลง ความรักชอบฝนก็เกิดขึ้น เป็นการสร้างความสุขในความทุกข์ เราดับความปรารถนาอันเป็นทุกข์ โดยลดความเห็นแก่ตัวลง ความสุขเกิดขึ้นมาเอง แม้จะเป็นเรื่องอื่นทำนองเดียวกัน ตามที่ยกตัวอย่างมาดังกล่าวนี้ ก็พึง หาทางลดความเห็นแก่ตัวของท่านลง เพื่อเป็นการสร้างความสุขในความทุกข์ ได้ทันเช่นเดียวกันครับท่านผู้ฟัง ฉันใดก็ฉันนั้นครับ อัตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนครับ ขอฝากพระคาถา เป็นพระคาถา ดับพิษร้อนถอนพิษไข้ พิษงู พิษหมากัด ตะขาบแมงป่อง ไฟไหม้น้ำร้อนรูป ออกกระวนกระวายจึงใช้พระคาถาบทนี้ ดับพิษเสีย ด้วยการเสกเป่าเจ็ดที สามที เป่าลงไปประดุจมนต์ทิพย์ เคยเชื่อและเห็นผลมาแล้ว ใครจะเรียน ให้แต่งเครื่องขันธ์ห้า บูชาครูจงดี ยกครูวันอังคาร ใครที่จะช่วย ให้เป่า ให้เขาเก็บดอกไม้มา หนึ่งคู่ คาถาท่านในท่องว่า ยาวะเทวะสีตัสสะปฏิคาตายะ อุณหัสสะปฏิคาตายะ ยาวะเทวะ